คนมันระวุ่นระเวีย สวยอยู่
แปลเขาฟังหน่อย เอออันอันนี้นะมันจาก The last incident in
ในวันนั้นนะครับช่วงเช้าประมาณเกือบหกนาฬิกานะครับ ก็ เนื่องจากไม่มีเหตุการณ์เราประเมินสำนักงานบริหารกิจการเหล่า กาชาดนะครับแล้วก็คณะที่เคารพทุกท่านครับกับผมพันจ่าตรีธวัช พดุชินนะครับในฐานะของพี่น้องอำเภอปราสาทวันนี้พวกเรา
บ้านนี่พึงพอใจไหมนี่สร้างเสร็จในท่ามกลางที่มีเคราะห์เราก็ยังมีความโชคดีอยู่
มีคนตกใจ
จิตอยู่เลยอยู่ว่า
อันนี้ไก่เกลี่ยตามพรบปีหกสองไหม
ใกล้ใกล้ ไม่ไกลเท่าไหร่ ไม่ไกลแต่ก็ได้ยิน ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาพูดใหม่พูดใหม่
แปลกๆ
พูดผิดอยู่นะเออท่านอย่านั่ง
กับท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยผมพยายามให้ท่านนายกกับสถานีกาชาด อันนี้ตัวเป็นลูกสาวหรือลูกสะใภ้ลูกสาวลูกสาว แล้วบ้านตัวเองอยู่ไหน
หนูอยู่กับพ่อแม่
อันนี้นายกเหล่ากาชาดเกตนะครับกับคณะมีท่านรองนายกอะไรมาด้วยนะครับสำหรับคณะจากสภากาชาดไทยนั้นน่ะ นอกจากผมแล้วก็ยังมี
สองชั้นค่ะเป็นบ้านไม้ข้างบน
ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์นะ เอาออกไปโคราช
อ้าวอำเภออะไร
พี่ไม้ค่ะ
โอ้คนพี่ไม้คนคนรวย
คนรวยคนรวย
ใครใครจะเป็น
การกาชาดสากลหรือ ไอ ซี อาร์ ซี นะครับก็เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ อันนี้พี่รู้นี่ใช้แบบแผนของ อโยธา วันหลังเนี่ยเอาแบบเพราะเราไม่ใช่ราชการ เราเอามา
ลูกระเบิดลงก่อน
ที่ศรีสะเกษได้ ศรี
อนนท์ วันที่ระเบิด
นับด้วยนุ่น
ออกเสียง
บันทึกภาพนะคะหนึ่งสองสาม
จริงด้วยนี่